สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลมากับขนมปังสไตล์ตุรกีนะคะ บางคนเขาก็เรียกว่าเป็น pastry นะคะ เพราะว่า มีชั้นเนยสลับอยู่ด้านในนะคะ บางคนก็เรียกว่า soft bagel นะคะนะขนมปังตัวนี้นุ่มมากๆค่ะนะคะ จะลักษณะจะเบาโปร่งนะคะ เหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็นี่สลับกับ มีชั้นเนยเป็นชั้นๆด้านในนะคะ ขนมปังจะลักษณะจะเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ จะเห็นว่านี่เป็นชั้นๆเป็นเส้นๆ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใส่นมลงในอ่างผสมนะคะ ตามด้วยน้ำค่ะ จากนั้นนะคะไข่1ฟอง นะคะเปิ้ลตีเป็นไข่เจียว ใส่ลงไปค่ะ เหลือไว้1ช้อนโต๊ะนะคะ เอาไว้ทาด้านบนขนมปังก่อนอบ จากนั้นนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ยีสต์ค่ะ จากนั้นนะคะคน ให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ให้เกลือและน้ำตาลทรายละลาย ให้ยีสต์ละลายดีนะคะ จากนั้นนะคะน้ำมันพืชค่ะ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยแป้งทำขนมปังค่ะ ใครจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ แฉะนิดนึงนะคะ แต่นวดไปสักพักก็จะหายแฉะนะคะ Açma นวดแค่เนียนนะคะ ไม่ต้องขึ้นฟิล์มค่ะ นวดเครื่องได้นวดมือได้นะคะ ใครนวดมือ เอามือลูบน้ำมันหรือลูบแป้งเล็กๆนะคะ แล้วนวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะหายแฉะนะคะ นะ ใช้นวดสลับฟาดจะหายแฉะไวค่ะ มันนวดจนเขาร่อนออกมาดีแล้วนะคะ นี่ร่อนแบบนี้นะ รวมเป็นก้อนดีนะคะเปิ้ลไม่ได้ดูฟิล์มหรืออะไรนะคะ ดูว่าเขาเนียนดีโอเคพอนะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นก้อนนะคะ ก่อนพักแป้งค่ะ ในอ่างผสมนะคะ เราจะใส่น้ำมันค่ะเปิ้ลใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ นะคะ 1-2 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปโดยประมาณนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะปั้นก้อนแป้งนะคะ ตัด 80 กรัมค่ะ เหมือนเดิมนะคะใครจะไม่ชั่งแป้งก็หั่น6ก้อนไปเลยนะคะแต่การที่เราแบ่งแป้งเป็นก้อนเท่าๆกันเนี่ยขนมก็จะสุกพร้อมๆกันเวลาแป้งขึ้นเขาก็จะขึ้น ในขนาดที่ใกล้เคียงกันนะคะไม่เล็กไม่ใหญ่ต่างกันมากเวลาที่เราดูแป้งอะไรอย่างเงี้ย ขนาดเขาพอเท่ากันเราก็จะดูรู้นะคะว่าแป้งขึ้นดีไหม นะคะไม่ใช่ว่าดูมีเล็กมีใหญ่แล้วจะดูลำบาก เมื่อแบ่งแป้งครบแล้วนะคะทั้ง6ก้อนนะคะ คลึงกลมให้ดี ดึงกลมแบบนี้นะคะ นะ ใครจะคลึงบนมือคลึงบน ที่รองรีดอันนี้ได้หมดนะคะจากนั้นอ่างที่มีน้ำมันพืชนะคะ นะอันในอ่างมีน้ำมันพืชนะคะ วางแป้งไปค่ะคลุกน้ำมัน ไปเลยค่ะวางไป นะคะ พักแป้งประมาณ1ชั่วโมงนะคะในระหว่างที่เราพักแป้งนะคะเตรียมเนยหรือมาการีนใครจะใช้มาการีนก็ใช้มาการีนใครจะใช้เนยก็เนยเตรียมเอาไว้วางเอาไว้ให้อุ่นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะใช้เนยนิ่มๆนะคะพักแป้งค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะแป้งก็ขึ้นมาดีแล้วอันนี้เนย เปิ้ลใช้เนยนะคะใครจะใช้มาการีนก็ได้อันนี้แล้วแต่นะคะเปิ้ลตัดก้อนละประมาณ10กรัมนะคะเปิ้ลเอาวางไว้บนโดเลยนะคะเดี๋ยวเราหยิบมาทีละ1ก้อน ต้องเป็นเนยนิ่มอุณหภูมิห้องนะคะจากนั้น เราจะบี้เนยกับแป้งค่ะ ให้เข้ากันแล้วก็ยืดแบบใหญ่ๆ ใครพัดแป้งแบบโรตีเป็นก็ทำแบบนั้นก็ได้นะคะเพราะว่าตามร้านตอนที่เปิ้ลไปทำงานร้านขนมปังอ่ะเขาก็ทำแบบนั้นนะคะ แต่ว่ามันพัดไม่เป็นหรอก แป้งขาดไม่เป็นไรนะคะขาดได้อ่ะยืดออกไปนะคะ ง่ายกว่านะจากนั้นนะคะพอยืดได้พอประมาณแล้วนะคะบางๆพอประมาณเปิ้ลยกขึ้นนะคะพับค่ะ พับแบบนี้นะคะ ม้วนโรค่ะ โรแบบหลวมๆนะคะไม่ต้อง แน่น เราอยากให้มีอากาศอยู่ข้างใน ก็จะได้แบบนี้นะคะเป็นแท่งๆแบบนี้นะ วางพักเอาไว้ค่ะ จะสังเกตนะคะว่าเปิ้ลจะโรแบบไม่แน่นนะคะหลวมๆนะก็ได้6ชิ้นนะคะ6โลแล้วนะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะพักให้กลูเตนคลายตัวสัก 10-15 นาทีนะคะโดยประมาณพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันนะคะเปิ้ลหยิบแป้งแผ่น อันแรกออกมานะคะแป้ง เลื่อนก่อน คลึงนะคะ ด้านหนึ่งลงด้านหนึ่งขึ้นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ เขาก็จะเป็นเกลียวของเขาเองนะคะ ยาวพอประมาณไม่ต้องเยอะมาก นะคะ จากนั้นนะคะเรา เอาปลายมาไว้แบบนี้ ขมวดปลายเล็กน้อยค่ะให้ติดกัน แบบนี้นะคะระวังเรียงบนถาดอบค่ะ โอเค จะได้แบบนี้นะคะ ทั้ง6ก้อนจะเป็นวงวงเกลียวๆนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราพักแป้งนะคะ ประมาณ 20 นาที ระหว่าง 20 นาทีนะคะ ไปวอร์มเตาอบเตรียมเอาไว้เลยค่ะ เพื่อเตรียมอบค่ะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เตาก็ได้ที่แล้วนะคะ วอร์มไว้เรียบร้อย 20 นาที โอเค อันนี้นะคะคือไข่ที่เราเหลือไว้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตอนทำแป้งนะคะ เปิ้ลผสมนมลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ ทาบางๆด้านบนนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ คนตุรกีเขาจะโรยด้านบนนะคะ ด้วยเมล็ดยี่หร่า หรือเมล็ด poppy seed นะคะ ใครไม่มีสามารถใช้งาดำหรืองาขาวได้นะคะ โรยเมล็ดยี่หร่านิดเดียว นิดเดียวนะคะ ไม่เยอะ อันนี้มันหล่นลงไปเยอะ หรือ poppy seed นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ ขนมอบสุกออกมาแล้วนะคะ เปิ้ลทาด้วยเนยนิ่มเลย เพราะว่าเปิ้ลลืมละลายเนยค่ะ นะคะ โอเค ถ้าเนยละลายเสร็จแล้วนะคะ เราพักให้เย็นเป็นอุณหภูมิห้องนิดนึงนะคะ ก่อนจะมาดูเนื้อด้านในกันนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ กับขนมปังสไตล์ตุรกีนี่จะเห็นว่าเป็นชั้นๆนะคะ แล้วก็นี่ทำไม่ยากค่ะ นุ่มมากๆนะคะ นะยังไงก็ลากันไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ